ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วค่ะ
Ich kannte es so, dass ihr einfach nur eine Kreditkarte braucht. Ich habe ja jetzt auch das Hotel für 3 Personen
เตรียมเช็คเอาท์นะคะ
bezahlt, Kreditkarte,
กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้
aber hier gezahlt hat jeder ein.
Bye bye Reutemann
Aber ist kein Problem, ist kein Problem.
Seegarten Hotel
Ich kann das ja
Ach, Entschuldigung, ja.
Kein Problem. Und zwei Karte eintragen.
ที่
Wie
พักดีห้องดีอาหารดีค่ะ บริการดีด้วย
Kann ich das auf die. Ach so, ich habe ja schon das Hotelzimmer.
Bye bye ค่ะ
Ja, Das Hotelzimmer ist schon bezahlt. Ja.
เช็คเอาท์แล้วนะคะ เตรียมเดินทาง bye bye ค่ะ Reutemann Hotel จะออกจากโรงจอดรถค่ะ ตอนนี้ไม้ไม่เปิด <laughs> เซ็นเซอร์ไม่ทำงาน ต้องไปถามค่ะ ว่าเป็นเพราะอะไร เปิดแล้วค่ะ bye bye ลินเดานะคะ โอกาสหน้าจะมาอีกค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นท่าเรือค่ะ อันนี้เราจะกลับแล้วค่ะ สถานีรถไฟลินเดาค่ะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ เกาะลินเดาเกาะเล็กๆแต่มีเสน่ห์ค่ะ น่ามาพักผ่อน อันนี้หอคอยสูงๆนะคะ หลังคาสวยๆ เป็นที่ขังนักโทษ สมัยโบราณนะคะ ลงที่เกาะเล็กๆ ริมฝั่งทะเลสาบคอนสแตนซ์ รถจอดรอคิวจะเข้าไปที่ จอดรถนั่นนะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่เราผ่านมานี่ เต็มค่ะ ที่จอดรถ เนี่ยคิวยาวเหยียดเลยนะคะ คิวยาวเหยียดเลยค่ะ คนปั่นจักรยานก็เยอะค่ะ มีที่ซื้อตั๋วซื้อบัตรเรือนะคะ โอ้ look
Ja.
ยาวเหยียดเลยค่ะ รอเข้าจอด ถ้าใครมาต้องการที่จอดรถต้องมา ตอนเช้าก่อนเที่ยงนะคะ สำหรับวันหยุด มีสะพานค่ะ ข้ามจากเกาะลินเดาไปที่แผ่นดินแล้วนะคะ bye bye ลินเดาค่ะ ข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะของลินเดา ด้านหลังเนี่ยเป็นเกาะ bye bye เกาะลินเดาค่ะ